มาต่อกับอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับของทางธนาคารอาคารสงเคราะห์กันบ้างนะคะ ล่าสุดทางธนาคารเองได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับแพทยสภา เพื่อให้สมาชิกของแพทยสภานั้นมีบ้านได้ง่ายขึ้น จะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศเลยค่ะ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์ลงนามบันทึกความร่วมมือโครงการ Life Begins with GHB ร่วมกับแพทยสภา ซึ่งเป็นโครงการที่ส่งเสริมให้สมาชิกของแพทยสภา ที่ปัจจุบันมีจำนวนสมาชิกกว่า 60,000 ราย ได้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง ได้สะดวกยิ่งขึ้นตามพันธกิจทำให้คนไทยมีบ้าน ด้วยผลิตภัณฑ์สินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำ เริ่มต้นเพียง 2.39% ต่อปีในปีแรก นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์เงินฝากซุปเปอร์ออมทรัพย์พิเศษ ที่ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.1% ต่อปีอีกด้วย โดยจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากปีละ 2 ครั้ง และได้รับการยกเว้นภาษี โดยสมาชิกของแพทยสภา สามารถยื่นคำขอกู้ อนุมัติ ทำนิติกรรม และเปิดบัญชีผ่านสาขาทั่วประเทศ ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2564
ทางอาคารสงเคราะห์ก็ได้จัดทำแพ็กเกจดอกเบี้ยสินเชื่อต่ำนะครับเพื่อที่จะช่วยแบ่งเบาภาระคุณหมอนะครับเนื่องจากว่าในช่วงนี้เนี่ยทางคุณหมอที่เป็นสมาชิกของแพทยสภาเนี่ยก็ต้องยุ่งกับการที่ดูแลในเรื่องของสาธารณสุขโควิดของประเทศนะครับโดยเฉพาะหมอชั้นผู้น้อยที่เพิ่งเข้าทำงานเนี่ยก็สามารถที่จะใช้สินเชื่อของอาคารสงเคราะห์ในการที่จะมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองได้นะครับเป็นการแบ่งเบาภาระอีกทางหนึ่งช่วยทางด้านบุคลากรทางการแพทย์นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก็ในฝั่งของเงินฝากเองเนี่ยเราก็มีทั้งตัวสลากออมทรัพย์ที่ธนาคารขายอยู่นะครับรวมถึงจัด ตัวโปรโมชั่นของตัวเงินฝากนะครับอัตราดอกเบี้ยที่ 1.1 นะครับให้กับทางบุคลากรทางการแพทย์อีกกลุ่มหนึ่งเพื่อที่สามารถจะใช้ในการออมนะครับเพื่อที่จะมั่นคงในอนาคตต่อไปและธนาคารเองก็มีการขายสลากอย่างต่อเนื่องนะครับชุดเกรดดาวที่จะนำเงินมาทั้งปล่อยสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยสำหรับประชาชนผู้มีรายได้น้อยซึ่งข่าวก็เพิ่งออกไปนะครับเราเตรียมไว้ทั้งหมด 70,000 ล้านในขณะเดียวกันเนี่ยสำหรับของบุคลากรทางการแพทย์เราใช้ source of fund อีกกลุ่มหนึ่งในการที่จะใช้ในการสนับสนุนโครงการนี้นะครับก็เตรียมวงเงินไว้ทั้งสิ้นประมาณ 5,000 ล้านนะครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับที่ทางธอส.นะครับเขาได้มีการที่จะ เกี่ยวกับเรื่องเยียวยาให้กับ
ใช
แพทย์ต่างๆด้วยนะครับในบุคลากรทางการแพทย์ต่างๆเพราะว่าณตอนนี้เองต้องบอกว่าแพทย์ทำงานค่อนข้างหนักเหมือนกันนะฮะหลายๆคนเองก็ต้องการที่จะได้รับการช่วยเหลือเหมือนกันถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่มอบให้กับแพทย์ด้วยนะครับ
่ เป็น ใช่ค่ะ